สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบดาบพิฆาตอสูร วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย อยากจะดูแต่ดาบพิฆาตอสูร
หากคุณกำลังมองหาอนิเมะที่ดังที่สุดในทศวรรษนี้ หลายคนคงนึกถึง Sword Art Online Attack on Titan หรือ Re:Zero แต่ยังไงก็คงหนีไม่พ้น Kimetsu no yaiba หรือดาบพิฆาตอสูร เรื่องราวของคามาโดะทันจิโร่เด็กหนุ่มผู้มีใจอ่อนโยนและเฉลียวฉลาด ซึ่งวันหนึ่งมีอสูรบุกเข้ามาสังหารครอบครัวของเขาจนหมดสิ้น เหลือเพียงเนซึโกะที่รอดตาย แต่เธอกลับกลายเป็นอสูร หลังจากนั้นทันจิโร่ก็ได้สู้กับโทมิโอกะกิยูนักล่าอสูรที่เดินทางผ่านมา และต้องการสังหารเนซึโกะที่กลายเป็นอสูรไปแล้วทำให้ทันจิโร่ต้องตัดสินใจที่จะเป็นนักล่าอสูรตามคำชักชวนของกิยูเพื่อหาทางให้น้องสาวกลับมาเป็นมนุษย์ดังเดิม และชำระแค้นอสูรที่ฆ่าครอบครัวของเขา kimetsu no yaiba หรือดาบพิฆาตอสูรเขียนและแต่งโดยอาจารย์โกโตเกะโฮโยฮารุเราต้องย้อนกลับไปเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบสาม ในงานรับรางวัลนักเขียนการ์ตูนหน้าใหม่ Jump Treasure Contest ครั้งที่ เจ็ดสิบ ของโชเนนจัมป์โดยอาจารย์โกโตเกะโคโยฮารุที่ขณะนั้นอายุ ยี่สิบสี่ ปี เดินขึ้นเข้าไปรับรางวัลด้วยผลงานการ์ตูนสั้น สี่สิบห้า หน้า เรื่องคากาลิกาลิ หลังจากที่อาจารย์โกโตเกะโคโยฮารุได้รับรางวัลดาวรุ่งที่ได้ลงผลงานในโชเนนจัมป์ซึ่งปีถัดมาเธอก็ได้เขียนการ์ตูนสั้นอีกสองเรื่อง แต่ก็ไม่ได้ดังเปรี้ยงป้างอะไรมาก จนมาถึงปี สองพันสิบห้า ครับผม ก็ได้ลงการ์ตูนสั้น สี่สิบเจ็ด หน้าจบ แต่มันก็ไม่ได้ดังถึงขั้นเปรี้ยงป้าง แต่ก็มีการตอบรับมาบ้าง เบาบางปกตินะครับผม แต่เมื่อฝาเริ่มเปิดในปี สองพันสิบหก ทางโชเนนจัมป์ได้ตกลงกับอาจารย์โกโตเกะให้เธอได้เขียนมังงะเรื่องยาวลงนิตยสารโชเนนจัมป์รายสัปดาห์ Weekly Shonen Jump โดยเธอนึกถึงค่ำคืนที่เธอได้รับรางวัลเมื่อ สาม ปีก่อน เธอเลยเอามันมาสานต่อกลายเป็น kimetsu no yaiba ที่เรารู้จักกันนั่นเอง หรือดาบพิฆาตอสูรเรื่องราวก็อย่างที่ผมบอกไปเป็นเรื่องย่อเนาะอ่าอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับอ่าผมไม่พูดแล้ว ซึ่งผู้อ่านหลายคนที่ได้อ่านเรื่องนี้ต่างบอกว่าเรื่องนี้มันเดินเรื่องแทบจะเป็นเส้นตรงเป็นมิติเดียว พระเอกเนี่ยเดินหน้าฆ่าปีศาจทุกฉากลูกเดียวเลย จนรสชาติอื่นเช่น ฉากรักฉากตลกเนี่ยมันดูไม่สุด มันดูไม่สุด แต่ทว่าในปี สองพันสิบเก้า ดาบพิฆาตอสูรหรือ Kimetsu no yaiba ฉบับอนิเมะได้ออกสู่สายตาประชาชน โดยสตูดิโอที่ทำก็คือสตูดิโอ Ufotable ครับผม ที่ทำให้มีภาพสวยและฉากต่อสู้สุดมัน จนผู้เขียนต้นฉบับเนี่ยยังต้องอึ้งตะลึงตังตังถึงแค่ขยี้ตาเลย แถมเพลงเปิดอย่างกูเรนที่ร้องโดยลิซ่าไม่ใช่ลิซ่าแบ็คพิงค์นะคนละคนไม่ใช่
強くなれる理由を知った。
ที่เป็นเจ้าของเสียงเพลงเปิดแฟรนไชส์ดาบศิลปะออนไลน์ Sword Art Online แหละทุกภาค
認めてた臆病な過去は
แล้วก็เพลงเปิด Fate Zero ด้วยนะผม
繰り返す世界何度手を伸ばしたら。
ก็ทำให้อนิเมะเรื่องนี้ได้รับความสนใจจากผู้คนนะฮะจำนวนมากจนแบบว่าทำให้ Kimetsu no Yaiba สร้างกระแสปากต่อปากนะผมจนโด่งดังแล้วมันยังทำให้ kimetsu no Yaiba มียอดขายสูงถึง สิบสอง ล้านเล่มในปี สองพันสิบเก้า จนสามารถเอาชนะการ์ตูนระดับตำนานอย่างวันพีซได้ซึ่งมันเป็นครั้งแรกในรอบหลายสิบปีที่วันพีซนั้นเสียแชมป์ไปอันนี้ต้องยกเครดิตให้กับ Ufotable นะครับผมแล้วก็ลิซ่าด้วยนะฮะและล่าสุดที่เรากำลังจะได้ชมในโรงภาพยนตร์ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากทีวีซีรีส์ตอนจบซึ่งถ้าใครอ่านมังงะมาเนี่ย ผมขอร้องนะครับผมได้โปรดอย่า spoil ใต้คลิปนะฮะสงสารคนที่เขาไม่ได้อ่านมังงะนะอ่าอย่า spoil อย่า spoil ขอร้องขอร้อง ซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันก็จะต่อจากทีวีซีรีส์เลยครับผมอ่าหลังจากที่พวกทันจิโร่เนี่ย ขึ้นรถไฟไปนะฮะอ่านั่นแหละฉากนั้นแหละฉากจบอะเรื่องย่อเมื่อพวกทันจิโร่ได้รับภารกิจให้ไปสืบสวนหาสาเหตุการหายตัวไปของผู้คนบนรถไฟพวกเขาจึงรู้ว่าขบวนรถไฟนี้มีอสูรที่ทรงพลังซ่อนตัวอยู่แต่คราวนี้พวกเขาไม่จำเป็นต้องสู้เพียงลำพังเพราะเสาหลักแห่งไฟเรนโกคุได้เข้าร่วมศึกนี้ด้วยนี่จึงเป็นการต่อสู้เพื่อช่วยเหลือผู้คนบริสุทธิ์บนรถไฟแห่งฝันร้ายที่จะนำไปสู่เรื่องราวที่แฟนมังงะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สนุกที่สุดของซีรีส์นี้ใครรอภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ก็อดใจรอนิดนึงนะครับผมก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกอะ เลื่อนบ่อยมากเรื่องนี้โอ้โห ก็เข้าใจนะโควิดเนาะอ่า ก็รอหน่อยครับผมอ่ากับดาบพิฆาตอสูร The Movie ศึกรถไฟสู่นิรันดร์เก้าธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ทั่วไปเดี๋ยวถ้ามันฉายแล้วผมจะมารีวิวในคลิปในช่องของตัวเองแล้วกันเนาะ ลิ้นพันแล้วตอนเนี้ยโอ้โหก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะนะฮะอ่าโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืม donate ให้ด้วยครับผมห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทในชั้นด้านล่างนะครับผมโอเคท่านก็ See you again next video แล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันครับในคลิปต่อไปแล้วเจอกัน เย้เฮ้เฮ้เฮ้
さよならありがとう声の限り悲しみよりもっと大事なこと去りゆく背中に伝えたくて。